การระงับข้อพิพาทโดยการอนุญาโตตุลาการคืออะไร การอนุญาโตตุลาการเป็นวิธีการระงับข้อพิพาทวิธีหนึ่ง ซึ่งเกิดจากความสมัครใจของคู่พิพาทตกลงกัน ให้อนุญาโตตุลาการเป็นผู้ตัดสินชี้ขาดข้อพิพาทที่เกิดขึ้นระหว่างกัน โดยคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการจะมีผลผูกพันให้คู่พิพาทต้องปฏิบัติตาม สัญญาใดบ้างที่สามารถระงับได้โดยการอนุญาโตตุลาการ การทำสัญญากันไม่ว่าจะเป็นสัญญาที่เกิดจากการค้าการลงทุน ตลอดจนสัญญาทางแพ่งและพาณิชย์ทั่วไป เช่น สัญญาซื้อขาย สัญญาเช่า สัญญารับเหมาก่อสร้าง สัญญาประกันภัย สัญญารับขน สัญญาเกี่ยวกับหุ้นส่วนบริษัท สัญญาแฟรนไชส์ สัญญาให้ใช้สิทธิเครื่องหมายการค้า เป็นต้น หากมีข้อพิพาทเกิดขึ้น คู่สัญญาสามารถตกลงระงับข้อพิพาทด้วยการอนุญาโตตุลาการ โดยอาจทำเป็นข้อสัญญาหนึ่งในสัญญาหลัก หรือเป็นสัญญาอนุญาโตตุลาการแยกต่างหากก็ได้ เมื่อมีข้อสัญญาแล้วคู่พิพาทอาจดำเนินการระงับข้อพิพาทโดยการอนุญาโตตุลาการเฉพาะกิจ Ad hoc Arbitration หรืออาจให้สถาบันอนุญาโตตุลาการดำเนินการช่วยอำนวยความสะดวกในการดำเนินการทางอนุญาโตตุลาการก็ได้ ซึ่งสถาบันอนุญาโตตุลาการ สำนักงานศาลยุติธรรม ได้ก่อตั้งและดำเนินการทางอนุญาโตตุลาการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ที่พร้อมจะให้บริการด้านการอนุญาโตตุลาการเป็นอย่างดี เพื่ออำนวยความสะดวกแก่คู่สัญญา ให้เกิดความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพที่สุด แล้วเริ่มต้นการอนุญาโตตุลาการได้อย่างไรล่ะ คู่พิพาทที่ประสงค์จะระงับข้อพิพาทโดยการอนุญาโตตุลาการ ผ่านทางสถาบันอนุญาโตตุลาการ สำนักงานศาลยุติธรรม สามารถยื่นข้อเรียกร้องต่อสถาบันด้วยตัวเอง ณ สำนักอนุญาโตตุลาการ สำนักงานศาลยุติธรรม หรือทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ แล้วส่งต้นฉบับมาทางไปรษณีย์ก็ได้ โดยทำเป็นคำเสนอข้อพิพาทที่ระบุถึงสภาพแห่งข้อหา ข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหา ข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการ จำนวนอนุญาโตตุลาการ และคำขอซึ่งคล้ายกับคำฟ้องในคดีแพ่งนั่นเอง เมื่อสถาบันได้รับคำเสนอแล้ว ก็จะดำเนินการส่งสำเนาไปให้คู่พิพาทอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าผู้คัดค้าน เพื่อให้ทราบและดำเนินการยื่นคำคัดค้าน และเข้าเรียกร้องแย้งภายใน สิบห้า วัน แล้วเราจะมีคณะอนุญาโตตุลาการได้อย่างไร ตามพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาตรา สิบเจ็ด กำหนดให้มีคณะอนุญาโตตุลาการเป็นจำนวนเลขคี่ โดยส่วนมากจะกำหนดให้มีจำนวนหนึ่งหรือสามคน โดยอาจมีการระบุจำนวนอนุญาโตตุลาการไว้ในข้อสัญญา หรือมาตกลงกำหนดจำนวนกันในภายหลังก็ได้ หากกำหนดให้มีอนุญาโตตุลาการเพียงคนเดียว คู่พิพาทแต่ละฝ่ายจะเสนอรายชื่ออนุญาโตตุลาการจำนวนสามรายชื่อ ส่งมายังสถาบัน หากกำหนดให้มีอนุญาโตตุลาการสามคน ผู้เรียกร้องจะยื่นหนังสือแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการ และหนังสือแสดงความยินยอม โดยยื่นมาพร้อมกับคำเสนอข้อพิพาท ส่วนผู้คัดค้านจะยื่นมาพร้อมกับคำคัดค้าน อนุญาโตตุลาการที่ได้รับการเสนอชื่อและแต่งตั้งนี้ ต้องมีความอิสระและเป็นกลาง รวมถึงมีความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ไปด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพด้วย แล้วกระบวนพิจารณาชั้นอนุญาโตตุลาการเป็นอย่างไรล่ะ สถาบันจะประสานวันนัด พร้อมเพื่อกำหนดประเด็นข้อพิพาท ภาระการพิสูจน์ และกระบวนพิจารณาชั้นอนุญาโตตุลาการ กับคณะอนุญาโตตุลาการ และคู่พิพาททั้งสองฝ่าย ในวันนัดพิจารณาคณะอนุญาโตตุลาการจะกำหนดประเด็นข้อพิพาทและกระบวนพิจารณา ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดภาษาที่จะใช้ในกระบวนพิจารณา หรือกำหนดกรอบระยะเวลาเบื้องต้นในการพิจารณา procedural timetable เช่นระยะเวลาในการยื่นพยานเอกสาร รวมตลอดถึงกำหนดวันนัดสืบพยาน โดยมีกำหนดไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ซึ่งกระบวนการส่วนใหญ่จะคล้ายกับการดำเนินกระบวนพิจารณาคดีในศาล แต่จะมีความยืดหยุ่นและไม่เคร่งครัดเหมือนในศาล เมื่อมีคำชี้ขาดแล้ว จะมีผลอย่างไร คณะอนุญาโตตุลาการจะต้องทำคำชี้ขาดให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันเสร็จการพิจารณา หรือครบกำหนดยื่นแถลงการปิดคดี คำชี้ขาดเป็นที่สุด และมีผลผูกพันคู่พิพาทตั้งแต่วันที่สำเนาคำชี้ขาดไปถึงคู่พิพาทฝ่ายนั้น คู่พิพาทสามารถนำคำชี้ขาดไปร้องขอต่อศาลที่มีเขตอำนาจ เพื่อให้ศาลบังคับตามคำชี้ขาดได้ และเนื่องจากประเทศไทยเป็นภาคีอนุสัญญากรุงนิวยอร์ก ทำให้คำชี้ขาดไม่ได้มีผลผูกพันเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังสามารถนำคำชี้ขาดไปบังคับในต่างประเทศที่เป็นภาคีอนุสัญญาดังกล่าวได้อีกด้วย ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ สำนักอนุญาโตตุลาการ สำนักงานศาลยุติธรรม อาคารศาลอาญาชั้น ห้า ถนนรัชดาภิเษก เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์